จะติดไหม อือหือ นี่ครับ กุ้งทั้งนั้นเลยครับ นี่ ครับถ้าฝนตกให้ดักติดป่าไว้นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องจาทุกคนนะครับ วันนี้ลุงนินจาก็มาดักกุ้งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกหนักเลย วันนี้เอามุ้งมา20ชุดนะครับ เราจะดักตอนแรกกะจะมาลงข่ายดัก หา ปลาไปทำปลาส้มนะครับ แต่ ไหนๆมาแล้วก็ ดักกุ้งด้วยเลยดีกว่า ชุด เดี๋ยวดักให้ดู แค่ 3-4 ชุดพอนะครับ เดี๋ยวจะมืด อันนี้ลองดักจมไว้ดู ไม่รู้จะมีกุ้งป่ะ โอเคครับเดี๋ยวดักรอบปวกตรงนี้แล้วก็ แต่โน้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันวันพรุ่งนี้นะครับ ครับ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมช่องจ่าทุกคนนะครับ ดูแดดวันนี้ แดด7 โมงนะครับ โอ้โหแดดจ้าเหลือเกิน เดี๋ยวเมื่อวานฝนตก ทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับ ก็ถ้าฝนตกเนี่ยลุงนินจาจะชอบดักกุ้งในป่านะครับ วันนี้มา เก็บมุ้งดักกุ้งครับ ที่ยัดป่าไว้ประมาณ20ชุดนะครับ เราจะได้หรือเปล่าวันนี้ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันครับวันนี้มาคนเดียว เก็บยากถ่ายยากหน่อย เก็บมาแล้วก็ มาเทแล้วก็ถ่ายให้ดูตอนสรุปเลยครับ ลุ้นชุดแรกกัน จะติดไหม อือหือ นี่ครับ กุ้งทั้งนั้นเลยครับ นี่ ครับถ้าฝนตกให้ดักติดป่าไว้นะครับ ไปลุ้นชุด2 3 4ลุ้นกันต่อครับ เมื่อกี้เป็นชุดใหม่มุ้งใหม่นะครับ นี่มุ้งใหม่อีกชุดหนึ่ง ติดไหมเนาะ นี่ครับ เนี่ยพอเรารู้วิธีการของมันแล้วคือถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเราดัก แบบ ใจชายนั้นเลยครับแต่ถ้าฝนตก เราดักติดป่าไว้เนี่ย รับรองได้เลยครับ เยอะ นี่มุ้งใหม่ ลุ้นกันอีกหนึ่งชุด อันนี้ดักจมดูติดหรือเปล่าเนาะ จมก็ติดครับ แต่ติดน้อยกว่า นี่ครับ 3ชุดนี้ได้จะได้กิโลละ ลุ้นกันอีกหนึ่งชุด เสียงดีครับ ชุดใหม่จะเป็นเหยื่อกากมะพร้าวคั่วผสมหัวอาหารปลาดุกนะครับ ชุดเก่าจะเป็นหัวอาหารปลาดุกล้วน เหยื่อมันน้อยก็เลย ปั้นได้แค่10ก้อน ชุดนี้ชุด ติดปลาก็ดีแล้ว เกาะตรงนี้เราดัก ชุดใหม่ก็แค่5ชุดนะครับแล้วก็ชุดเก่า มาลุ้นชุดเก่ากันอีก ได้เหมือนกันครับ ชุดเก่า นี่ชุดเก่าเมื่อวานขาหักขี้เกียจเอาขึ้น โอ้หักแล้ว ครับพอได้อยู่ โอ้เดี๋ยวหุบมุ้งก่อน ชุดเก่าอีกหนึ่งชุด เก่าก็ได้ครับ นี่ครับ ดักใกล้ป่ายังไงก็ได้ครับถ้าฝนตก ชุดใหม่ตรงนี้ จะติดไหมเนาะ กากมะพร้าวคั่วผสมหัวอาหารปลาดุก ปลากระดี ชุดใหม่อีก2ชุดตรงนี้ แหลมครับแหลมวันนี้ ไว้ตามแนวเนิน3ชุดครับ เมื่อวานหาที่ดักไม่ได้เลยมาดักแถวนี้เลย ไม่อยากลงไปลึก ปลาบู่อะ อีกหนึ่งชุด อีกหนึ่งชุดครับ เนินก็พอได้ครับแต่ไม่เยอะเหมือนในป่า จะเดินได้ไหมเนาะ เอาชุดใหม่มาลองดักที่เนินดู เยอะครับ ลุ้นกันอีกหนึ่งชุด นี่ครับดักใกล้ๆป่า โอ้หอยเชอรี่เยอะตรงนี้ ชุดนี้จะเข้าไหมเนาะ เข้าอยู่ครับ แต่มุ้งดำมากเลย ชุดนี้ เสียงเพราะเลย ชุดใหม่ชุดสุดท้ายครับ จะเข้าไหมเนาะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยเยอะ ฝอยเยอะ สุดท้ายท้ายสุดครับ ชุดนี้ถุงเหยื่อแตก ครับเดี๋ยวไปสรุปกันครับ นี่ครับ สรุปผลรวมวันนี้ นี่ครับ มุ้งใหม่ กับเหยื่อกากมะพร้าวคั่ว ผสมหัวอาหารปลาดุกนะครับ กากมะพร้าวคั่วเราใช้เป็นวันที่3แล้วครับ แล้วก็หยอดหัวอาหารปลาดุกไปทีละนิดครับ หยอดลงไปเรื่อยๆ ดักหนึ่งครั้งก็หยอดหนึ่งครั้งแต่อย่าไปใส่เยอะนะครับเดี๋ยว กินหัวอาหารปลาดุกมันจะกลบหมด ฝั่งนี้ เป็นหัวอาหารปลาดุกล้วน ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้เลย นี่เป็นมุ้งเก่า แต่มุ้งทั้งหมดนี้คือมุ้งที่ลุงนินจาแต่งปากทั้งหมดนะครับแต่งเป็นรูปตัววีล่างนะครับ นี่ครับเดี๋ยว เทใส่ถังกันดีกว่า โอเคครับ เราเทก่อนแล้วก็ถ่ายดูตอนเททั้งหมดแล้วครับ นี่ครับสรุปผลของมุ้งใหม่10ชุดนะครับตรงนี้ นี่ มุ้งเก่ายังไม่ได้เทเลย ประมาณนี้ก็ประมาณ2กิโลนิดๆครับ สวยสวยกุ้งวันนี้ เดี๋ยวไปเทมุ้งเก่ากันก่อนครับ ครับ สรุปผลทั้งหมดแล้วครับ นี่กุ้ง สวยเลยครับ มุ้ง20ชุด วันนี้น่าจะได้สัก 4-5 โลครับ โอเคมากเลย เพราะว่า เต็มถังนี้นี่ประมาณ11กิโล 11-12 กิโล นี่ครับหอยได้หอยกินด้วยได้ปลาด้วย ครับก็ฝากติดตามลุงนินจาไปยาวๆนะครับเดี๋ยวลุงนินจาจะดักกุ้งให้ดูไปเรื่อยๆครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสวัสดีครับ